แก้วเจ้าจอมบานบุรีสีประพัด ดอกม่วงตัดเหลืองอารามงามเลิศรู้ เฟื่องฟ้าแดงสลับขาวพราวน่าดู ท่านพระครูอยู่เป็นขวัญกำลังใจ ประภัสสรรังสิตสถิตมัน รักเรามัน ร่วมกันสุขสดใส รักเราอยู่คู่พระพักกัดแก่นหรือไทย รักยิ่งใหญ่ อยากสลายจากกายเรา ร้อยดวงใจ ใส่อารมณ์ผสมสนิท ร่วมรังสิต ร่วมสร้างห่างความเคลา ให้เด็กน้อยน่ารักที่ยังเยาว์ ตักตวงเอาความรู้ผู้ปัญญา การศึกษาคือดวงตาค่าชีวิต ประภัสสรรังสิตนิมิตหา ให้ทุกอย่างสร้างสรรค์ฝันทุกครา และฝันว่า ฉันรักสลักใจ ร้อยดวงใจ ใส่อารมณ์ผสมสนิท ร่วมรังสิต ร่วมสร้างห่างความเคลา ให้เด็กน้อยน่ารักที่ยังเยาว์ ตักตวงเอาความรู้คู่ปัญญา การศึกษาคือดวงตาค่าชีวิต ประภัสสรรัง นิมิตหา ให้ทุกอย่างสร้างสรรค์ฝันทุกครา และฝันว่าฉันรักสลักใจ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์เพื่อนเพื่อนในโรงเรียนประภัสสรรังสิต นะคะ ว่าอีกห้าปีข้างหน้าเพื่อนๆอยากให้โรงเรียนประภัสสรรังสิตเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะในตัวแทนนักเรียนโรงเรียนประภัสสรรังสิต สำหรับโรงเรียนประภัสสรรังสิตของเราก็มีพื้นที่มากมาย และเป็นโรงเรียนที่อุดมสมบูรณ์ในทุกๆอย่าง เป็นโรงเรียนที่ติดอันดับในจังหวัดของพัทลุงของเราด้วยค่ะ และอยากจะเพื่อนถามว่าอีกห้าปีของโรงเรียนประภัสสรรังสิตเราอยากให้เป็นยังไง อีกห้าปีของเราโรงเรียนของเราจะเพียบพร้อม มากกว่าเดิม แต่ถามว่าตอนนี้เรามีความเพียบพร้อมหรือเปล่า เราก็มีนะคะ โรงเรียนของเรามีความพร้อมเพรียงในทั้งด้านวิชาการและด้านกีฬาค่ะ แต่อีกห้าปีข้างหน้าของเราจะสนับสนุนด้านวิชาการและด้านกีฬาให้มากกว่านี้ค่ะ อีกห้าปีข้างหน้าเราค่อยกลับมาดูกันนะคะ ว่าโรงเรียนประภัสสรรังสิตของเราจะเป็นอย่างไรค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์อาจารย์ท่านหนึ่งของโรงเรียนประภัสสรรังสิตนะคะ ในหัวข้ออีกห้าปีข้างหน้าจะอยากให้โรงเรียนประภัสสรรังสิตเปลี่ยนไปอย่างไรค่ะ อาจารย์คะ นี่จะมาสัมภาษณ์ในหัวข้ออีกห้าปีข้างหน้าจะให้โรงเรียนประภัสสรรังสิตเปลี่ยนไปอย่างไร
อยากให้เปลี่ยนทุกๆเรื่องนะเปลี่ยนทุกๆเรื่องเปลี่ยนตั้งแต่การจัดการ การบริหารงานการ ดูแลอาคารสถานที่การจัดการเรียนการสอนการใช้สื่อการเรียนการสอน เรื่องอาคารสถานที่นี้อยากให้ปรับเปลี่ยนต่อเติมในสิ่งที่ยังเป็นสิ่งที่ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะนะที่มันเป็นสกปรก ใบไม้ขยะมีการจัดวางระบบ นำใบไม้ที่เรากวาดกันทุกวันเนี่ย มาทำให้เกิดประโยชน์เช่นทำเป็นปุ๋ย ปุ๋ยใบไม้ปุ๋ยที่ใช้กับงานเกษตรแล้วก็อยากให้เน้นว่าโรงเรียนเรามีพื้นที่ทำการเกษตรเยอะ อยากเห็น จุดนี้เป็นจุดเด่นของโรงเรียน แล้วด้านอาคารเรียนเนี่ยก็อยากให้มีความสะอาด มีการทาสีใหม่เพราะว่าโรงเรียนเราตั้งมาก็หลายปีควรจะปรับปรุงได้แล้ว ในห้องเรียนก็น่าจะปรับเปลี่ยนให้มันทันสมัยดูสะอาดตาขึ้น ปูกระเบื้อง ทาสีใหม่เปลี่ยนเพดาน ปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนก็นำ ไอ ซี ที มาใช้ อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ซึ่งเดี๋ยวนี้มันมีมากขึ้นนะ เด็กในโรงเรียนเราเนี่ยเดี๋ยวนี้ยังใช้ไม่ดีเท่าที่ควร ตัวนักเรียนก็อยากจะให้มีความรับผิดชอบมากขึ้น บางส่วนก็ดีอยู่แล้วแต่ก็เพิ่มเติมให้มากกว่านี้หน่อยนึง รับผิดชอบในเรื่องของการเรียนการเข้าเรียนการเรียนต่ออย่างเงี้ยก็อยากจะให้ส่วนเล็กๆมาเสริมนะ